จำใจต้องขายตัว สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องกันเลย เราชื่อฝ้าย ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ และแรงบันดาลใจในการมาบอกเล่าก็คือข่าวที่กำลังดังตอนนี้ค่ะ ขอเริ่มจากเรื่องของเราก่อนนะคะ ครอบครัวเรามีกันห้าคน พ่อแม่ลูกอีกสาม เราเป็นพี่คนโตตั้งแต่จำความได้เราโดนทุบตีอย่างหนัก ถึงขนาดเคยหัวแตกเพียงเพราะหยิบของผิด พ่อโมโหตีเราจนถึงขั้นหัวแตกเย็บไปแปดเข็ม ตอนนั้นอยู่อนุบาลสามยังคงจำฝังใจ ต่อมาก็โดนตี โดนทำร้ายมาเรื่อยๆ ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่โดนพ่อตีบ่อยสุดก็คือเรื่องเรียน ถ้าสอบไม่ได้เลขตัวเดียว ต้องโดนแน่ๆ ตอนปสองสอบได้ที่สิบวันนั้น พ่อไปเอาไม้ที่เขากำลังก่อสร้างมาตีเรา มีตะปูฝังอยู่ด้วย จำได้ว่าโดนตีไปยี่สิบที เลือดไหลออกจากขาไม่หยุด แม่ก็ไม่กล้าห้าม ขนาดย่าเข้ามาห้าม ย่ายังโดนพ่อตีไปด้วยเลย อีกทีตอนปหกเราไปเที่ยวทะเลกับลูกพี่ลูกน้อง โดยบอกแค่แม่ แต่ไม่บอกพ่อ พ่อกลับมาโดนพ่อกระทืบค่ะ ใช้คำว่ากระทืบ ทั้งกระทืบ ทั้งเหวี่ยงเราใส่ประตูรั้วบ้านจนพัง แล้วกระทืบซ้ำ ปากแตกเลือดกำเดาไหล ย่าเข้ามาห้ามก็โดนพ่อเตะ เราโดนแบบนี้บ่อยมาก และน้องเราก็พอๆกัน แต่จะน้อยกว่า น้องจะโดนเรื่องเรียนเหมือนเหมือนกัน หลังจากนั้นเราขึ้นมหนึ่ง พอเรามีเมียน้อย เราก็ไปบอกแม่ พอพ่อรู้ว่าเราเป็นคนไปบอกแม่ พ่อก็ลากเราไปกระทืบ ทั้งเตะเข้าเบ้าตา จนตาขาวมีแต่เลือด ฉีกเสื้อผ้าประจานเรา เรายกมือไหว้ขอร้อง แต่เขาก็ไม่หยุด จนแม่เข้ามาลากเรา แล้วพาเรากับน้องหนีออกมา อย่าถามถึงสภาพจิตใจเลย ว่าจะบอบช้ำมากแค่ไหน พอมาอยู่กับแม่ แม่ไม่สามารถส่งเราเรียนต่อได้ ชีวิตเราจึงจบอยู่ที่มหนึ่งเท่านั้น ตอนนั้นเรากับแม่ก็ดิ้นรนทุกอย่าง เพื่อให้น้องๆได้เรียน ส่วนพ่อก็มีเมียใหม่ไป ไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้น เราไม่มีการศึกษาเรื่องงานก็ไม่ต้องถามถึง แม่กวาดขยะรายได้วันละสามร้อย น้องสองคนต้องเรียนมีเงินไปโรงเรียนคนละยี่สิบบาท เราเริ่มจากการไปสมัครงานที่ร้านคาราโอเกะ ให้แขกนั่งล้วง หลังจากกลับมาบ้านทุกวันก็นั่งร้องไห้ แม่ก็บอกว่าให้ทน เราเลือกไม่ได้อีกแล้ว เราก็ทำเรื่อยๆจนกลายเป็นความชินชา กลับมาเห็นน้องกับแม่มีข้าวกินก็สบายใจ แล้ววันหนึ่งก็มีพี่ที่ทำงานติดต่องาน sideline ให้ คือมีหน้างานมารับตอนแรกเราบอกปฏิเสธไปค่ะ หลังจากนั้นสองสามวันค่าเทอมน้องๆมา แม่บอกจะให้น้องคนกลางหยุดเรียนเพื่อให้น้องคนเล็กได้เรียนต่อ น้องคนกลางร้องไห้เขามากอดเราแล้วบอกว่าหนูไม่ยอมพี่ฝ้ายช่วยหนูได้ไหม ตอนนั้นเราสงสารและเข้าใจน้องคนกลางมากๆเราคิดตัดสินใจอยู่สองสามวันเลยติดต่อกลับไปใหม่ ตัดสินใจทำ sideline โดยที่ไม่บอกแม่ บอกแค่ว่ามีงานเสริมทำรายละเอียดจากการทำนั้นขอไม่พูดถึงนะคะ พอเราได้เงินมาน้องเราก็ได้เรียนต่อทุกคนค่ะเราก็รับงานไปเรื่อยๆน้องเราได้เรียนไม่ต้องอดแม่ได้กินดีอยู่ดี เราคิดว่าการทำงานแบบนี้เป็นที่รังเกียจของใครหลายคนเสียศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง แต่สำหรับเราศักดิ์ศรีกินไม่ได้ ถ้าเราห่วงศักดิ์ศรี แม่เราน้องเราก็จะอดไม่ได้เรียนอาจกลายเป็นปัญหาของสังคม แต่เราขอยอมที่จะเจ็บปวดอยู่คนเดียว เวลารับงานไม่ได้มีความสุขค่ะ ต้องกลั้นใจอดทนเสแสร้งยิ้มก็เพื่อเงิน พอได้เงินทุกอย่างจบเสร็จงานก็อยากกลับบ้านไปหาแม่หาน้องทันที เราไม่มีความสุขจริงๆทรมานจิตใจอยากหนีออกมาจากห้องแต่มันทำไม่ได้ เพราะสุดท้ายก็เพื่อเงินเราทำงานไซไลไปเรื่อยๆ เก็บเงินเปิดร้านกาแฟหน้าโรงเรียนให้แม่ ส่วนน้องก็ทำงานที่เซเว่นแล้วก็โลตัสส่งตัวเองเรียน ส่วนเราเลิกทำแล้วค่ะเรามีแฟนแฟนนี้ไม่ใช่ลูกค้าค่ะเจอกันที่อื่น มีลูกสองคนทำธุรกิจของที่บ้านแฟนค่ะ นี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรา เราอยากบอกคำว่าชีวิตเลือกไม่ได้มันใช้ได้กับแค่บางคนเท่านั้น อาชีพ sideline ไม่ดีก็จริงแต่อาชีพนี้ไม่ได้ทำใครตาย ยกเว้นพวกเลวๆที่จะเอาเชื้อไปติดคนอื่นเราไม่ได้ไปขโมยของใครยกเว้นพวกเมียน้อย แต่กับน้องที่เป็นข่าวน้องหน้าตาดีกว่าพี่เยอะและชีวิตน้องก็อยู่ดีกินดีกว่าพี่มากน้องอย่าใช้คำว่าชีวิตเลือกไม่ได้เลยค่ะอาชีพนี้สังคมก็ดูถูกกันมากพอแล้ว ยิ่งใครที่เป็นเมียน้อยมาใช้ข้ออ้างแบบนี้เพื่อให้ตัวเองดูดีมันยิ่งน่ารังเกียจไปกว่าเดิม สุดท้ายนี้ใครอยากด่าเรารังเกียจเราก็เชิญเราไม่สน สำหรับคนที่บอกว่าเป็นโสเภณีไม่มีศักดิ์ศรี สำหรับเราศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เลิกทำไปหลายปีแล้วพอแม่มีอาชีพที่มั่นคงและน้องส่งตัวเองเรียนได้ ระหว่างทำเราไม่เคยใช้ของหรูหรือสบายเลย กินข้าวข้างทางเหมือนคนอื่นๆทั่วไป ไม่เคยใช้ของแพง และส่วนหนึ่งที่เป็นปมสำคัญและเป็นสิ่งผลักดันให้เราเข้าไปสู่วังวนน้ำกาม ก็เพราะปัญหาจากครอบครัว ปัญหาที่พ่อเป็นคนก่อ มันค่อยๆเก็บสะสมอยู่ในใจของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง จนท้ายที่สุดจึงต้องเลือกทำในสิ่งที่แม้จะไม่เต็มใจ แต่ก็เพื่อปากเพื่อท้องของแม่กับน้อง ขอบคุณที่เข้าใจและขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ขอบคุณค่ะ